มิกกี้ลงคลิปเก่าฉลองชีวิตคู่ 5 ปี ไม่วายเจอทักเจนนี่ไม่กดไลค์ ถึงจะถูกลือเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่บ่อยๆสำหรับบ้านของนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับสามีมิกกี้ แต่ฝ่ายหญิงก็ออกมายืนยันว่าความรักยังมั่นคงเหมือนเดิม เพียงแต่ตนไม่ค่อยได้ลงภาพในครอบครัวเพราะอยากโฟกัสกับงานเท่านั้น จนล่าสุดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาตรงกับวันครบรอบแต่งงาน 5 ปีของมิกกี้สามีของเจนนี่ได้ลงคลิปความสุขในวันเก่าๆ พร้อมแคปชั่นหวาน 19.10 5 ปี Anniversary and Many Moon ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับส่วนใหญ่ที่เข้ามาร่วม Happy Anniversary และชื่นชมความน่ารักของคุณพ่อและคุณลูกเป็นจำนวนมาก แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของทั้งคู่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยเช่นกันว่าทำไมไม่เคยเห็นคุณเจนนี่กดไลค์หรือโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะคะ ครบรอบ 5 ปีของคนที่แต่งงานกันคือวันสำคัญมาก แต่มีสามีที่ให้ความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ไม่อยากให้เป็นอย่างที่คิดเลย รวมถึงจริงด้วยค่ะ ผิดวิสัยชีวิตคู่มาก แถมที่โพสต์ก็คือภาพเก่าวิดีโอเก่า กลัวอย่าให้เป็นอย่างที่คิด เพราะคุณมิกกับน้องโนราน่ารักมากๆ